ผู้หญิงและ แอล จี บี ที เองอะเข้าใจอย่างดีเลยว่าการที่ถูกกดขี่มันรู้สึกยังไง เพราะฉะนั้นยิ่งเขาถูก attack ด้วยเรื่องเนี้ยเขายิ่งรู้สึกว่ามันยิ่งต้องพูดออกไปให้เสียงดังยิ่งขึ้น
ก็คือหลังจาก การใช้ออนไลน์ การใช้สื่อออนไลน์ การใช้เพื่อการสื่อสารในเรื่องของปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนทั้งเรื่องของการ เกิดการทรมานมันมันก็เลยนำไปสู่การที่มี กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งโจมตี
เราโดนคุกคามในโลกออนไลน์ เพราะเราออกมาเรียกร้องพื้นที่ปลอดภัยให้ แอล จี บี ที คิว ที่นับถือศาสนาอิสลาม
ถ้าถามว่าสิ่งที่อยากเห็นจริงๆคืออะไรก็คือประเทศที่เราสามารถแบบเหมือนพูด แบบวิจารณ์ได้เราพอวิจารณ์แล้วเสียงของเราก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นจริงๆหนูโดนเจาะโดยเพกาซัสทั้งหมด สิบสี่ ครั้งเขามองเห็นเราแบบทะลุปูโป่งเลยแต่ว่าเราไม่รู้เลยว่า ไอ้คนที่ได้ข้อมูลไปมันคือใครอะ
เราไม่เราไม่มีสิทธิ์รู้เลยว่าวันที่เราพูดเรื่องราวเหล่านี้ออกไปเราจะถูกทำให้หายไปหรือเปล่า
ถ้าหนูมาเคลื่อนไหวก็คือตอนปีหกสามแล้วคือตอนนั้นนะคะมันอยู่ในยุคของรัฐบาลประยุทธ์เนาะ อืมเป็นเป็นยุคที่มันไม่มีการเลือกตั้งเพราะว่าเขารัฐประหารมาแล้วเขาก็อยู่ยาวแปดปีใช่ปะเออเราก็เลยออกมาว่าเอ้ยเราอยากเราเรียกร้องก็ให้มีการเลือกตั้งนะแบบจัดการเลือกตั้งให้เราสักทีอะไรอย่างเงี้ย
ที่นครนายกแล้วก็โตที่นครนายกนิยามตัวเองว่าเป็นเป็น transgender ละกันแล้วก็เป็นผู้หญิงข้ามเพศอะค่ะแล้วก็เป็น คนที่นับถือศาสนาอิสลามคนหนึ่งเหมือนกันค่ะในส่วนตัวเนี่ยก็ยังคง รณรงค์แล้วก็ ทำให้เรื่องราวของเกี่ยวกับ พื้นที่ปลอดภัยของ แอล จี บี ที คิว โดยเฉพาะผู้ที่เกี่ยวกับมุสลิมเนาะเออที่อยู่ในในสังคมมุสลิมอะไรเงี้ยค่ะ
คือก่อนที่จะเข้ามาเคลื่อนไหวก็จะเป็น คนทำงานบริษัทเป็นทำงานโรงงาน ในปี สองพันแปด น้องเขยของฉันถูกจับในข้อหาฆาตกรรม คดีนี้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เรามาทำให้เรารู้ว่ามันมีในระหว่างทางที่สองปีที่เราอยู่ในระบบของกฎหมาย เราเห็นชาวมาลายูมุสลิมเนี่ย ถูกละเมิดสิทธิ์แล้วก็เข้าไม่ถึงสิทธิ์
พื้นที่ออนไลน์เป็นพื้นที่สำคัญในยุคปัจจุบันเนาะเราใช้พื้นที่นี้ในการที่จะสื่อสารและรณรงค์เรื่องทุกเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของสิทธิมนุษยชนมันมีทั้งความรุนแรงเกิดขึ้นมันมีทั้งการละเมิดสิทธิมนุษยชนมากมายที่มันเกิดขึ้นกับพวกเราเราถูกเหยียบย่ำศักดิ์ศรีความเป็นคนยังไงบ้างอะไรเงี้ยแต่ทำไมมันไม่มีใครพูดเลยอะไรเงี้ยเออวันหนึ่งเราก็เลยรู้สึกว่า เนี่ย เราอยากจะพูดเรื่องนี้กันละเราก็ได้โอกาสกับสำนักข่าวหนึ่งที่แบบอยากจะทำคอนเทนต์เรื่องนี้ก่อนช่วงเดือนพายเหมือนกันเราก็เลยเล่าเรื่องราวเหล่านี้ออกมาในคลิปของอ่าที่เราให้สัมภาษณ์ไปเกี่ยวกับเรื่องของพื้นที่ปลอดภัยของ แอล จี บี ที คิว หลังจากนั้นเนี่ยก็ คลิปนี้ออกไปค่อนข้างเป็นไวรัล ระดับหนักเลยอะไรอย่างเงี้ย
จนแบบเหมือนเราเองที่เราออกไปอย่างเงี้ยเราก็อยากได้หน้าสื่ออยากให้มีคนรับรู้เยอะๆใช่ไหมแต่พอสื่อหลักเองเขาไม่มาทำข่าวอย่างเงี้ยก็แปลว่าเราไม่มีเลยถ้าเราไม่มีเครื่องมือตรงนี้อย่างเช่นแบบเป็น Facebook เป็นอินเทอร์เน็ตเองของเราเองอย่างเงี้ยก็คือไม่จะไม่มีใครรู้ว่าเราทำสิ่งนี้ก็คือช่วยในการแบบกระจายข่าวแล้วก็กระจายความเคลื่อนไหวไปทั่วประเทศมากๆค่ะแล้วก็ผู้ที่เข้าร่วมส่วนใหญ่ก็ในระยะแรกก็จะเป็นนักศึกษาแล้วก็เหมือนเป็นคนรุ่นใหม่อะไรแบบนี้ที่ออกมาไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลแต่ว่าพอหลังจากที่มันข่าวมันกระจายออกไปมากๆก็ทำให้แบบมันมีคนทุกกลุ่มเลยตั้งแต่แบบว่าเด็กยันแบบคนแก่เลยก็มี ในกลุ่มกิจกรรมเราอะค่ะจะอยู่กันเป็นบ้านเป็นเหมือนทาวน์เฮาส์เนาะในเช้าวันนั้นก็มันเริ่มด้วย ถ้าจากมุมของหนูก็คือเป็นเสียงเคาะประตูที่ห้องนอนหนูพร้อมกับเพื่อนหนูพูดว่ามึงมึงมึงตื่นเร็วตื่นเร็วตำรวจมาก็ภาพที่เห็นอย่างแรกเลยหน้าบ้านเราเต็มไปด้วยเจ้าหน้าที่ทั้งในและนอกเครื่องแบบค่ะอยู่ล้อมหน้าบ้านเต็มไปหมดเลยมาตอนแรกเราก็แบบโอเคตำรวจก็คงมาเพราะว่านี่ไม่ใช่รอบแรกที่เขามา นี่เป็นรอบที่สองแล้วที่เขามาแบบนี้เราก็โอเคเราก็ให้เขาเข้ามามาตรวจทนายก็ดูพี่จะค้นอะไรสักพักนึงแต่ว่าความผิดปกติก็คือมันมีตำรวจ เขาเรียกว่าตำรวจปอทตำรวจเออไซเบอร์ค่ะตำรวจเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์อะไรอย่างเงี้ยหนูใช่นิราพรหรือเปล่าชี้มาทางหนูหนูบอกว่าใช่ค่ะเขาบอกว่าขออนุญาตแสดงหมายจับ เราก็ช็อกเพราะว่าเราไม่คิดเลยแบบตอนนั้นก็คือไม่มีไอเดียเลยว่าเขาจะมาจับเราก็ตอนนั้นเป็นตอนที่หนูโดนจับขึ้นรถไปแล้วเนาะกำลังจะไปที่ปอทค่ะก็ได้คุยกันเหมือนเขาก็พูดว่าแบบว่าเออได้คุยกันแล้วทีแหมเนี่ยตามมานานแล้วนะตามเรามานานแล้วเรา
เจ้าที่เมื่อเราโพสต์หนึ่งโพสต์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทรมานหรือการควบคุมตัวโดยไม่ชอบเอ่อผู้ผู้กระทำเนี่ยก็คือผู้ เอ่อผู้ที่ถูกกล่าวหาก็คือเจ้าที่ทหารมันรุ่งขึ้นก็คือจะมีโทรศัพท์โทรมาเลยว่าเออเนี่ยคุณ เขียนคำว่าทรมานไม่ได้นะในในใน Facebook ของคุณเราจะฟ้องคุณแล้วหลังจากที่ถูกฟ้องคดีเอ่อก็มีเอ่อการรายงานให้เราทราบว่าเอ่อมีการติดตามรถมีการติดตามการเดินทางของเราการเคลื่อนไหวของเรา
มีเอ่อเอาภาพไปแขวนในพื้นที่สามจังหวัดเนาะแล้วก็เออบอกว่าเนี่ยถ้าอีนี่ลงมาสามจังหวัดอะจับตามันหน่อยนะจับตายเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วหลังจากนั้นยาวมาเราก็ได้รับผลกระทบแต่ผลกระทบที่มันหนักที่สุดคือครอบครัวคือครอบครัวด่ากันในกลุ่มไลน์ค่อนข้างแบบหนักหน่วงมั่งไล่ให้เราไปตายบ้างค่อนข้างเยอะจนกระทั่งแบบเราทนไม่ไหวเราก็กด leave ออกจาก กลุ่มไลน์ครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่สามารถกลับบ้านได้เลยตั้งแต่วันนั้น
จริงๆตอนที่โดนบุกบ้านตอนนั้นเนาะเราก็ไม่รู้นะว่าเราแบบว่าโดน โดน target โดยแบบว่าเอเพกาซัสสปายแวร์เนี่ยเออเราก็เลยแบบมัน paranoid กันถึงขั้นแบบหรืออีนี่เป็นหนอนวะหรือไอ้นั่นเป็นหนอนวะแบบกลายเป็นว่าเป็นเป็นการกีดกันข้อมูลหรือความไม่ไว้ใจกันเองในกลุ่มซึ่งมันแบบ อืมมันส่งผลต่อการเคลื่อนไหวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การที่โดนแบบเออสปายแวร์เนี่ย attack มันก็แบบมันกระทบทุกด้านเลยอะค่ะแบบเพราะฉะนั้นการที่ถูกเจาะข้อมูลไปอะแน่นอนว่าในในนั้นมันต้องมีรูปภาพอาจจะเป็นรูป private ของเราอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนูกังวลมากเลยว่าสิ่งเนี้ย สุดท้ายแล้วมันจะย้อนกลับมาเป็นอาวุธ ที่ทำร้ายเราในอนาคตอะค่ะ
การโจมตีออนไลน์แล้วก็การโจมตีทางออฟไลน์เนี่ยก็คือเพื่อที่จะให้เรายุติบทบาทในการพูดถึงเรื่องของการละเมิดสิทธิที่เกิดขึ้นในพื้นที่แต่เราไม่สามารถที่จะหยุดงานของเราได้เพราะว่าเป้าหมายของเรามันใหญ่กว่าการที่เราจะยุติมัน
ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าหนูก็จะมีโอกาสได้ไปเอ่อพูดที่เจนีวานะคะก็ จะ เล่าเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์การเคลื่อนไหวและการถูกโจมตีโดยเพกาซัสค่ะก็คิดว่าน่าจะเป็นการสะท้อนเสียงของเราออกไปได้บ้าง
Mister Vice President, my name is Nilaporn and I am a twenty-two-year-old human rights defender. Let us, as the new generation, collaborate with other generations to design a digitally safe, inclusive, and respectful world for everyone.